ครับสวัสดีครับเราก็มาดูกันตอนนี้คือ ใกล้จะจบแล้วก็คือเหมือนว่าเราใกล้จะเสร็จแล้วเนาะตอนนี้นะครับ คลิปนี้คลิปที่สองของเรานี่ตอนนี้ก็ เป็นการประกอบตู้ลำโพงเนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ครับผมตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตู้นี้เขาเรียกว่าเป็นประกอบเป็นตู้อะไรครับนี่อาจารย์ครับ
อ่าเทอร์โบ
อ๋อตู้เทอร์โบเนาะเขาเรียกตู้เทอร์โบนะครับ อ่าซึ่งซึ่งจะมีในส่วนของรูปแบบแล้วก็รูปทรงเนี่ยซึ่งจะแตกต่างกับตู้อื่นๆทั่วๆไป ไม่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าส่วนมากแล้วตู้ลำโพงของเรานี่แต่ละตู้นี่หรือว่าแต่ยี่ห้อนี่ มันก็จะมีในส่วนขององค์ประกอบตู้รูปทรงคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกลำโพงหรือว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการประกอบ อ่าเป็นไม้หรือว่าในส่วนของอ่ารูปแบบการประกอบนะครับก็จะแตกต่างกันไม่มากสักเท่าไหร่นะแต่ละยี่ห้อนะครับอาจารย์ครับตอนนี้นี่ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ตอนนี้
ครับประมาณเจ็ดสิบห้าจะแปดสิบใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อใกล้จะเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็ประกอบหมดแล้วครับนี่ ในส่วนของตรงนี้เนาะเราก็จะดูนะครับส่วน รายละเอียดนะครับเบื้องต้นเหมือนเดิมนะครับ รูปทรงการประกอบ นะครับหรือว่าจะเป็นลิ้นต่างๆ นะครับ ก็จะมีในส่วนของ รูปทรงที่ดูสวยงามเนาะในส่วนตรงนี้ครับ
หัก
ก็
สว่างมาแล้ว
อีกนิดนึงอ๋ออุบัติเหตุนิดนึงเพราะว่าไม้มันไม้แข็งไม้แข็งเนาะ
ไม้แข็งมาก
ไม้มันหนาด้วยแล้วก็ไม้ก็แข็งด้วยมันไม่ใช่แบบ ในส่วนของไม้นี่เราไม่ได้เอาไม้ในส่วนของไม้ อ่าเรียก ไม้บางๆหรือว่าไม้ที่มันไม่ดีเนาะ ที่ที่เราเอามาทำให้กับลูกค้านะครับของเรานี่ใช้ไม้เกรดคือพูดง่ายๆว่าเกรด A เลยนะครับเกรด A เลยในส่วนของ มียี่ห้อการรับประกันของความหนาหรือว่าความแตกนะครับ ในส่วนตรงนี้ นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีแป๊บหนึ่งนะนี่ก็อีกนะ ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะตอนนี้พูดง่ายๆนะแค่เอาดอกมาใส่ แล้วก็ ทำสีปิดฝาจบครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับอีกคลิปหนึ่งคลิปสุดท้ายของเรานะครับ